Before sleep, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลาที่เราเห็นคนที่เรารักกำลังทุกข์ใจ ไม่ว่าจะความเจ็บป่วยทางกาย หรือความเจ็บปวดทางใจ แล้วเราก็รู้สึกเจ็บไปกับเขาด้วย มันเหมือนมีด้ายที่มองไม่เห็นเชื่อมความรู้สึกของเราไว้ ความรู้สึกที่เราเรียกว่า ความเห็นอกเห็นใจ Empathy มันคือหนึ่งในคุณสมบัติที่สวยงามที่สุดของความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าสมมุติว่าเช้าวันนี้ คุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่า ด้ายที่มองไม่เห็นเส้นนั้น มันไม่ได้เชื่อมคุณ ไว้แค่กับคนที่คุณรักอีกต่อไป แต่มันได้ถักทอ สานต่อ จนเชื่อมคุณเข้ากับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ลองจินตนาการตามผมช้าๆนะครับ คุณลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมกับอาการปวดหัวตุบๆ แต่ไม่ใช่การปวดหัวธรรมดา มันเหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆ นับล้านเสียงอยู่ในหัว คุณรู้สึกปวดแปลบที่ขาซ้าย ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นอะไร คุณรู้สึกถึงก้อนความเศร้าจุกอยู่ที่คอ ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเสียใจ คุณเปิดโทรทัศน์ดูข่าวเช้า ภาพข่าวอุบัติเหตุบนทางด่วนในอีกซีกโลกหนึ่ง ปรากฏขึ้นบนจอ และในวินาทีนั้น อาการปวดแปลบที่ขาซ้ายของคุณก็รุนแรงขึ้น จนคุณต้องทรุดลงไป คุณรู้ได้ในทันที โดยไม่ต้องมีใครบอก ว่านี่คือความเจ็บปวดของคนขับรถคนนั้น ที่คุณไม่เคยรู้จัก และแล้ว เขื่อนก็ได้แตกออก มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากข่าวใหญ่อีกต่อไป แต่มันคือทุกอย่าง คือความเหงาของชายชาราที่อยู่บ้านถัดไป คือความหิวโหยของเด็กน้อยในดินแดนห่างไกล คือหัวใจที่แตกสลายของคนที่เพิ่งถูกบอกเลิกเมื่อห้านาทีก่อน คือความวิตกกังวลของนักศึกษาที่กำลังจะเข้าห้องสอบ คลื่นสึนามิแห่งความทุกข์ทรมานของคนทั้งโลกกำลังซัดโถมเข้ามาในร่างกายและจิตใจของคุณอย่างไม่หยุดยั้งคำถามก็คือ เมื่อคุณไม่ได้เป็นแค่ตัวเองอีกต่อไป แต่คุณได้กลายเป็นภาชนะที่ต้องรองรับความเจ็บปวดของคนทั้งโลก คุณจะทำอย่างไร พลังที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่นี้ แท้จริงแล้วมันคือพรแห่งความเข้าใจอกเข้าใจขั้นสูงสุด หรือคือคำสาปที่จะฉีกกระชากความเป็นมนุษย์ของคุณออกเป็นชิ้นๆ ในนาทีแรก คุณพยายามที่จะต่อต้าน คุณพยายามที่จะแยกแยะว่าอะไรคือความเจ็บปวดของคุณ และอะไรคือความเจ็บปวดของคนอื่น แต่เส้นแบ่งนั้นมันจางหายไปจนหมดแล้ว ความรู้สึกที่เข้ามา มันไม่ได้เป็นแค่ความคิด หรือความรู้สึกที่รับรู้ได้ แต่มันคือ กายภาพ คุณรู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผาของแผลไฟไหม้ในอีกทวีปหนึ่ง คุณรู้สึกถึงความหนาวสั่นจากการขาดอาหารของคนไร้บ้านในอีกเมือง คุณรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักของคนที่ไม่เคยพักผ่อน คุณรู้สึกถึงอาการปวดร้าวในข้อต่อของคนแก่ ที่กำลังเดินขึ้นบันได ร่างกายของคุณที่เคยเป็นของคุณคนเดียว บัดนี้ได้กลายเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดนับพันล้านรูปแบบ ผิวหนังของคุณรู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มแทงไปทั่ว กล้ามเนื้อของคุณรู้สึกตึงเครียดตลอดเวลา ดวงตาของคุณรับรู้ถึงความพร่ามัวจากการร้องไห้ของคนแปลกหน้า คุณพยายามจะหายใจ แต่ลมหายใจกลับติดขัด เหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับอยู่บนหน้าอก เพราะมันคือลมหายใจที่ติดขัดของผู้ป่วยที่กำลังต่อสู้กับโรคร้าย สมองของคุณถูกโจมตีด้วยภาพและความรู้สึกนับไม่ถ้วน ภาพความกลัวที่กำลังเผชิญหน้ากับความรุนแรง ภาพความสิ้นหวังของผู้ที่สูญเสียทุกสิ่ง ภาพความเหงาของผู้ที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงกระซิบในหัวของคุณกลายเป็นเสียงร้องไห้ เสียงกรีดร้อง เสียงสะอื้นที่ดังระงมจนคุณแทบจะคิดอะไรไม่เป็นภาษา คุณทรุดตัวลงกับพื้น พยายามกอดตัวเองเอาไว้ เหมือนจะต้องกันตัวเองจากคลื่นความทุกข์ที่มองไม่เห็น แต่ไม่ว่าจะหลับตาหรือปิดหู คุณก็ไม่สามารถหนีพ้นมันไปได้เลย เพราะเสียงและความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้มาจากโลกภายนอก มันมาจากภายในตัวของคุณเอง ที่บัดนี้ได้กลายเป็นศูนย์รวมความทุกข์ทรมานของมนุษยชาติ ในนาทีนั้น คุณก็เริ่มตระหนักว่า การรับรู้ถึงความเจ็บปวดของทั้งโลก ไม่ได้ทำให้คุณเป็นพระเจ้า แต่มันกำลังจะทำให้คุณ ตาย ไม่ใช่ด้วยร่างกาย แต่ด้วยจิตใจ
เมื่อจิตใจของคุณถูกผลักไปจนถึงขอบเหมแห่งความบ้าคลั่ง สัญชาตญาณสุดท้ายของการเอาชีวิตรอด ก็ได้เริ่มทำงาน และมันก็บอกคุณด้วยเสียงที่ดังที่สุดในหัวว่า คุณต้องหนี ไม่ใช่การหนีจากอันตรายที่มองเห็น แต่คือการหนีจากผู้คน คุณขังตัวเองอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดในบ้าน ปิดโทรทัศน์ ปิดโทรศัพท์ แต่เสียงกรีดร้องในหัวของคุณยังคงดังเท่าเดิม เพราะคุณยังคงรับรู้ถึงความทุกข์ของเพื่อนบ้าน ของคนในเมือง ของทุกคน ดังนั้น คุณจึงเริ่มออกเดินทาง คุณอาจจะขับรถ หรืออาจจะแค่วิ่งไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย เป้าหมายของคุณคือการไปให้ห่างจากศูนย์รวมของความเจ็บปวด นั่นก็คือเมืองและชุมชน ยิ่งคุณเดินทางห่างออกมาจากเมืองมากเท่าไหร่ คลื่นความเจ็บปวดก็เริ่มเบาบางลง เสียงกรีดร้องนับล้านเสียงในหัว อาจจะลดลงเหลือแค่แสนเสียง อาการปวดแปลบตามร่างกายเริ่มทุเลาลง แต่มันก็ยังคงดังและเจ็บปวดเกินกว่าจะทนไหว เป้าหมายของคุณจึงมีเพียงหนึ่งเดียว คือการไปให้ถึงที่ที่ไม่มีมนุษย์ ที่ที่เสียงแห่งความทุกข์ทรมานจะเบาบางที่สุด อาจจะเป็นกลางป่าลึก บนยอดเขาสูง หรือใจกลางทะเลทรายที่ว่างเปล่า และในที่สุด หลังจากที่เดินทางจนแทบจะหมดแรง คุณก็มาถึง คุณล้มตัวลงบนพื้นดินที่ห่างไกลผู้คน แล้วคุณก็ได้สัมผัสกับมันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เช้า ความเงียบ เสียงกรีดร้องได้กลายเป็นเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่อยู่ไกลๆ อาการปวดร้าวตามร่างกายได้จางหายไป เหลือเพียงความเหนื่อยล้าที่ลึกที่สุดเท่าที่คุณเคยรู้สึกมาในชีวิต คุณรอดแล้ว คุณพบวิธีที่จะมีชีวิตต่อไปได้ แต่ในความเงียบสงัดนั้น คุณก็ได้ค้นพบความจริงที่น่าเศร้าข้อใหม่ นั่นก็คือ ยาถอนพิษสำหรับคำสาปนี้ คือการตัดขาดตัวเองออกจากความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง คุณต้องกลายเป็นฤาษีที่โดดเดี่ยว เพื่อที่จะไม่ให้หัวใจของคุณต้องแหลกสลาย แล้วชีวิตที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไปตลอดกาลแบบนี้ มันต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น
วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ผ่านไปในดินแดนที่ไร้ผู้คน คุณได้พบกับความสงบที่คุณเคยโหยหาจนแทบขาดใจ เสียงกรีดร้องในหัวได้หายไปแล้ว ร่างกายของคุณไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดของคนแปลกหน้าอีกต่อไป คุณมีชีวิตอยู่ แต่เป็นชีวิตที่ปราศจากมนุษย์คนอื่นโดยสิ้นเชิง ในความสงบนั้น ไม่นานคุณก็เริ่มตระหนักว่า เมื่อคุณปิดประตูใส่ความทุกข์ของคนทั้งโลก คุณก็ได้ปิดประตูใส่ความสุขของพวกเขาด้วยเช่นกัน คุณไม่รู้สึกถึงหัวใจที่แตกสลายของใครอีกแล้ว แต่คุณก็ไม่รู้สึกถึงหัวใจที่พองตัวด้วยความรักของใครเช่นกัน คุณไม่ได้ยินเสียงสะอื้นด้วยความเสียใจ แต่คุณก็ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะแห่งความดีใจด้วย เสียงฮัมเบาๆของความทุกข์ทรมานทั่วโลกยังคงอยู่ เป็นเหมือนเสียงพื้นหลังที่อยู่ไกลแสนไกล แต่เสียงแห่งความหวัง ความตื่นเต้น และความปีติยินดี กลับดูเหมือนจะถูกกำแพงแห่งความโดดเดี่ยวของคุณกั้นไว้จนหมดสิ้น
จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณได้พบมัน อาจจะเป็นแค่นกตัวเล็กๆ ที่ปีกหักตกอยู่บนพื้น หรือลูกกระต่ายป่าที่บาดเจ็บ และในวินาทีนั้น คุณก็รู้สึกถึงมันอีกครั้ง ความรู้สึกที่ชัดเจน ไม่ใช่เสียงนับล้านที่ทับถม แต่เป็นเสียงเดียวที่บริสุทธิ์และจับใจ คือความสงสาร คือความปรารถนาที่จะช่วยเหลือ คุณค่อยๆ ประคองสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ตัวนั้นขึ้นมา ดูแลบาดแผลของมัน และในขณะที่คุณกำลังทำเช่นนั้น คุณก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่หลงลืมไปนานแสนนาน นั่นคือความเชื่อมโยง การได้ช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ตัวนั้น ได้จุดประกายความเข้าใจบทใหม่ขึ้นในใจคุณ คุณได้เรียนรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ความรู้สึกหรือความเห็นอกเห็นใจ แต่เป็นการไร้ซึ่งอำนาจที่จะช่วยเหลือ การที่คุณต้องรับรู้ความเจ็บปวด โดยที่ทำอะไรกับมันไม่ได้เลยต่างหาก ที่เกือบจะทำลายคุณ คุณรู้แล้วว่าคุณไม่สามารถกลับไปสู่โลกที่อึกทึกนั้นได้ แต่คุณก็รู้เช่นกันว่า คุณไม่สามารถอยู่ในความเงียบงันที่ว่างเปล่านี้ได้ตลอดไป มันต้องมีทางสายที่สาม มันต้องมีวิธีที่จะกรองเสียงเหล่านั้น วิธีที่จะเปลี่ยนจากภาชนะที่รองรับความเจ็บปวด ไปเป็นเครื่องมือที่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดได้ คำถามก็คือ มันคือวิธีไหนกันเนี่ย
คำถามที่ว่า เราจะกรองเสียงได้อย่างไร ได้กลายเป็นภารกิจใหม่ของคุณ คุณไม่ได้หนีอีกต่อไป แต่คุณเริ่มเผชิญหน้ากับมัน ในที่ที่ปลอดภัยของคุณเอง คุณเริ่มต้นจากการฝึกเพ่งสมาธิ แทนที่จะเปิดรับคลื่นความเจ็บปวดทั้งหมด คุณลองจดจ่ออยู่กับเสียงที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด เสียงของธรรมชาติรอบตัว เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ เสียงนกที่ร้องเพลง ในไม่ช้า คุณก็ค้นพบว่า พลังของคุณมันทำงานคล้ายกับวิทยุ ที่ผ่านมา คุณเปิดรับทุกคลื่นความถี่พร้อมกัน มันเลยกลายเป็นเสียงซ่าที่ดังจนฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้วิธีที่จะหมุนหาคลื่น ค่อยๆ หมุนปุ่มในใจของคุณอย่างช้าๆ เพื่อเลือกฟังแค่สถานีเดียวในแต่ละครั้ง แล้วแต่คุณก็ได้ยินมัน เสียงที่ชัดเจนเสียงแรกท่ามกลางเสียงฮัมของความทุกข์ทั่วโลก มันไม่ใช่เสียงกรีดร้อง แต่เป็นเสียงสะอื้นเงียบๆของคุณยายคนหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร ที่กำลังรู้สึกเหงาและคิดถึงลูกหลาน ในครั้งนี้ ความเจ็บปวดของท่านไม่ได้ซัดโถมเข้ามาทำร้ายคุณ แต่มันปรากฏขึ้นเป็นความเข้าใจ คุณเห็นภาพความทรงจำของท่าน คุณรู้สึกถึงความรักที่ท่านมี โดยที่ตัวคุณเองไม่ได้ถูกกลืนกินไปด้วยความเศร้านั้น และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณรับรู้ถึงความเหงาของคุณยาย คุณก็นึกถึงความรู้สึกตอนที่คุณได้ช่วยนกตัวนั้น ความรู้สึกของความเชื่อมโยง และการไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วคุณก็ค่อยๆ ส่งความรู้สึกนั้นกลับไป ไม่ใช่ถ้อยคำ แต่เป็นไออุ่นจางๆ เหมือนแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องเข้าไปในใจของท่าน คุณไม่รู้หรอกว่ามันได้ผลแค่ไหน แต่คุณรู้สึกได้ว่า คลื่นแห่งความเศร้าของคุณยายคนนั้น มันเบาบางลงเล็กน้อย ในที่สุด คุณก็ได้ค้นพบทางสายที่สาม มันไม่ใช่การปิดหูปิดตาทั้งหมด และก็ไม่ใช่การเปิดรับจนตัวเองแหลกสลาย แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี และเป็นผู้ปลอบประโลมที่เงียบงัน คุณได้เปลี่ยนคำสาปของคุณให้เป็นพร ได้สำเร็จแล้ว
หลังจากที่คุณได้ค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง ชีวิตของคุณก็ได้เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้ง แต่เป็นชีวิตที่ไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ คุณยังคงอาศัยอยู่ในสถานที่อันห่างไกล แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้ลี้ภัยอีกต่อไป แต่ในฐานะผู้เฝ้ามอง ในทุกๆวัน คุณจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำสมาธิ เพื่อฟังเสียงของโลก คุณจะค่อยๆ หมุนปุ่มวิทยุในใจของคุณ สแกนไปทั่วคลื่นความถี่ของมนุษยชาติ ไม่ใช่เพื่อสอดรู้สอดเห็น แต่เพื่อมองหาคลื่นของความเจ็บปวดที่รุนแรงที่สุด หรือความเหงาที่เงียบงันและกัดกินใจที่สุด เมื่อคุณค้นพบเป้าหมาย คุณก็จะเริ่มทำงานของคุณ คุณอาจจะทำการนั่งเป็นเพื่อนเด็กคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวอยู่ในห้องผ่าตัด โดยการส่งความสงบและความกล้าหาญเข้าไปในใจของเขา คุณอาจจะแบ่งปันความเข้มแข็งให้กับใครบางคนที่กำลังจะยอมแพ้ต่อชีวิต หรือคุณอาจจะส่งภาพความทรงจำที่มีความสุขในอดีตของคุณ ไปให้กับคนชราที่กำลังหลงลืมและสับสน เพื่อที่จะให้เขายิ้มออกมาเป็นครั้งสุดท้าย คุณคือฮีโร่ที่ไม่มีใครรู้จัก คือผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริง ผู้คนเหล่านั้นไม่เคยรู้ว่าความอบอุ่นหรือความกล้าหาญที่เกิดขึ้นในใจอย่างกระทันหันนั้นมาจากไหน พวกเขาแค่รู้สึกดีขึ้น และนั่นก็เพียงพอแล้ว ทว่าวิถีชีวิตนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว เพื่อที่จะรักษาความชัดเจนของคลื่น คุณต้องอยู่ให้ห่างจากความวุ่นวายของผู้คน คุณสามารถเชื่อมต่อกับคนทั้งโลกได้ในระดับความรู้สึก แต่คุณกลับไม่สามารถมีใครสักคนมานั่งคุยหรือจับมือคุณได้จริง ๆ วันแล้ววันที่ที่คุณได้เฝ้ามองและบรรเทาความเจ็บปวดนับไม่ถ้วน คุณก็เริ่มสังเกตเห็นแอบ pattern บางอย่าง คุณเริ่มเข้าใจว่าบางครั้ง ความเจ็บปวดก็ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องกำจัดทิ้งเท่านั้น แต่มันอาจจะมีหน้าที่ของมันบางอย่าง และนั่นก็ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า การเข้าไปบรรเทาทุกความเจ็บปวดที่เราเจอ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปจริง ๆ หรือเปล่า
คำถามนั้น การบรรเทาทุกข์ความเจ็บปวด เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปจริง ๆ หรือ ได้เปลี่ยนบทบาทของคุณไปอีกครั้ง จากผู้ปลอบประโลม ไปสู่นักปรัชญา คุณไม่ได้แค่ฟังเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลืออีกต่อไป แต่คุณเริ่มฟังเพื่อที่จะเข้าใจ และจากการเฝ้ามองความทุกข์สุขของมนุษย์นับครั้งไม่ถ้วน คุณก็ได้เริ่มมองเห็นความจริงที่น่าทึ่ง ว่าความเจ็บปวดมันมีหน้าที่ของมัน ความเจ็บปวดคือสัญญาณเตือน คุณเห็นความเจ็บปวดของเด็กคนหนึ่งที่เผลอไปจับเตาร้อน ความเจ็บปวดนั้นทำให้เขารีบชักมือกลับทันที คุณตระหนักได้ว่า ถ้าคุณส่งความรู้สึกชาเข้าไปบรรเทาความเจ็บนั้น มือของเด็กคนนั้นอาจจะไหม้เกรียมไปแล้ว บางครั้งความเจ็บปวดก็คือครูคนแรกที่สอนให้เรารู้จักอันตราย ความเจ็บปวดคือแรงผลักดัน คุณฟังเสียงหัวใจที่แตกสลายของนักดนตรีคนหนึ่ง คุณอยากจะเข้าไปปลอบ แต่คุณเลือกที่จะเฝ้ามอง แล้วคุณก็ได้เห็นว่าหลังจากที่เขาผ่านค่ำคืนที่มืดมนที่สุด เขาได้นำความเจ็บปวดนั้นมาเปลี่ยนเป็นบทเพลงที่ไพเราะและกินใจที่สุดเท่าที่เขาเคยแต่งมา บางครั้ง ความเจ็บปวดก็คือวัตถุดิบที่ดีที่สุดของงานศิลปะและการเติบโต ความเจ็บปวดคือสะพาน คุณสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าของครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งสูญเสียคนรักไป ความเจ็บปวดร่วมกันนั้น ได้กลายเป็นเหมือนกาวที่เชื่อมพวกเขาไว้ด้วยกัน ทำให้พวกเขาได้แสดงความรักและเยียวยากันและกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บางครั้ง ความเจ็บปวดก็คือสะพานที่เชื่อมหัวใจของมนุษย์เอาไว้ด้วยกัน
คุณเข้าใจแล้วว่า หน้าที่ของคุณไม่ใช่การกำจัดความทุกข์ทั้งหมด แต่คือการแยกแยะ ว่าความเจ็บปวดแบบไหน คือยาพิษที่ทำลายล้าง และความเจ็บปวดแบบไหน คือยาขมที่ช่วยในการเติบโต พลังของคุณจึงได้มาสมบูรณ์ในที่สุด มันไม่ใช่พลังที่จะลบความทุกข์ แต่เป็นพลังแห่งปัญญา ที่จะรู้ว่าเมื่อไรควรจะยื่นมือเข้าไปปลอบประโลม และเมื่อไรที่จะควรทำในสิ่งที่ยากกว่านั้น นั่นคือการเฝ้ามองอยู่ห่างๆ และเชื่อใจในความแข็งแกร่งของจิตใจมนุษย์
ณ จุดนี้ การเดินทางในโลกสมมุติของเรา ก็ได้เดินทางมาจนครบรอบแล้วนะครับ เรามาลองมองย้อนกลับไปบนเส้นทางที่แสนเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยการเติบโตนี้กันอีกครั้ง เราเริ่มต้นจากพรที่ดูเหมือนจะเป็นคำสาป การต้องรับรู้ความเจ็บปวดของคนทั้งโลกอย่างไม่มีทางหนี มันคือสภาวะที่บีบคั้น จนแทบจะฉีกกระชากจิตใจของเราออกเป็นชิ้นๆ ทางรอดแรกที่เราเลือกคือการหนี คือการตัดขาดตัวเองออกจากมนุษยชาติโดยสิ้นเชิง เพื่อแลกกับความสงบที่ว่างเปล่าและโดดเดี่ยว และเราก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่ปราศจากความเชื่อมโยง ก็ไม่ต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น จากจุดนั้น เราก็ได้ค้นพบทางสายที่สามคือการเรียนรู้ที่จะกรองและควบคุมพลัง เปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อที่ถูกคลื่นซัดมาเป็นผู้ช่วยเหลือที่สามารถส่งความอบอุ่นกลับไปได้ และในบทเรียนสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด เราก็ได้เรียนรู้ว่า ความเจ็บปวดเองก็มีหน้าที่ของมัน เราจึงได้มาซึ่งปัญญาที่จะรู้ว่าเมื่อไรควรจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ และเมื่อไหร่ที่ควรจะเชื่อใจในความสามารถของมนุษย์ ที่จะล้มและลุกขึ้นได้ด้วยตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนจากผู้ช่วยเหลือไปสู่ผู้เฝ้ามองที่เข้าใจโลก จากจุดเริ่มต้นที่พลังนี้เกือบจะทำลายเรา มันกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งที่สุด เข้าใจทั้งความเปราะบาง และความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น แน่นอนว่า ในชีวิตจริง ไม่มีใครในพวกเราที่มีพลังแบบนี้ เราไม่ต้องรับรู้ความเจ็บปวดของคนทั้งโลก แต่เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอยู่เสมอ ทั้งของตัวเราเองและของคนรอบข้าง แล้วเราจะนำบทเรียนของผู้เฝ้ามองที่เข้าใจโลกคนนี้ มาปรับใช้กับชีวิตธรรมดาของเราได้อย่างไร
เป็นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ ว่าเราจะนำบทเรียนที่ยิ่งใหญ่นี้ มาปรับใช้กับชีวิตธรรมดาธรรมดาที่เราไม่ได้มีพลังวิเศษได้อย่างไร คำตอบอาจจะอยู่ที่การปรับมุมมองและท่าทีของเราต่อความเจ็บปวดครับ บทเรียนแรกคือการเป็นผู้ปลอบประโลมที่ดีขึ้น เมื่อเพื่อนหรือคนรักของเรากำลังทุกข์ใจ สัญชาตญาณแรกของเรามักจะเป็นการรีบเข้าไปแก้ไข รีบบอกว่าไม่เป็นไรนะ หรือรีบเสนอทางออก แต่จากเรื่องราวของเรา เราได้เรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ได้ ไม่ใช่คำแนะนำแต่คือการรับฟังอย่างตั้งใจ คือการนั่งอยู่ข้างๆเขาเงียบๆ เพื่อบอกเขาโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ฉันอยู่นี่นะ ฉันพร้อมที่จะอยู่ข้างๆความเจ็บปวดของเธอ เหมือนที่ตัวละครของเราส่งไออุ่นกลับไป เราก็สามารถมอบการอยู่เคียงข้างที่จับต้องได้จริง บทเรียนที่สองคือการเป็นท้องฟ้าให้กับใจตัวเอง เมื่อเราเองต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ยากลำบาก เช่น ความเศร้าหรือความโกรธ แทนที่เราจะบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนเศร้า หรือฉันเป็นคนขี้โมโห แล้วปล่อยให้ความรู้สึกนั้นกลืนกินตัวตนของเราทั้งหมด ลองเปลี่ยนมุมมองเป็น อ๋อ ตอนนี้มีความเศร้าเกิดขึ้นในใจเรานะ การมองเห็นมันเป็นแค่เมฆก้อนหนึ่งที่ลอยผ่านเข้ามา จะทำให้เรามีพื้นที่ว่าง มีระยะห่าง และไม่ถูกมันครอบงำ และบทเรียนสุดท้ายคือการเคารพหน้าที่ของความเจ็บปวด ตัวละครของเราเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดบางอย่าง คือยาขมที่ช่วยในการเติบโต ในชีวิตจริงก็เช่นกันครับ บางครั้งความผิดหวังก็คือแรงผลักดันให้เราไปเจอเส้นทางที่ดีกว่า บางครั้งความสูญเสียก็สอนให้เรารู้ซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งที่เรายังคงมีอยู่ เราไม่จำเป็นต้องชอบความเจ็บปวด แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะขอบคุณบทเรียนที่มันมอบให้กับเราได้ การเป็นผู้เฝ้ามองที่เข้าใจโลกในชีวิตจริง จึงไม่ใช่มีพลังวิเศษ แต่คือการฝึกฝนที่จะมีความเมตตา ทั้งต่อความเจ็บปวดของผู้อื่น และที่สำคัญที่สุด คือต่อความเจ็บปวดของตัวเราเอง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง
และนั่นก็คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ จากคำสาปที่เกือบจะทำลายล้าง สู่การค้นพบบทเรียนแห่งความเมตตา เราเริ่มต้นจากการจินตนาการถึงสภาวะที่ต้องรับรู้ความทุกข์ของคนทั้งโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ได้สอนให้เราเห็นว่า การตัดขาดตัวเองออกจากความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นของตัวคุณเอง หรือของคนที่คุณรัก อย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีมัน อย่าเพิ่งรีบผลักไสมัน ลองหยุดและอยู่กับมันสักครู่ ลองฟังอย่างอ่อนโยนว่ามันกำลังพยายามจะบอกอะไรกับเรา เพราะการได้รู้สึก การได้เจ็บปวด การได้รัก การได้เห็นอกเห็นใจ ถึงแม้มันจะทำให้เราเปราะบาง แต่มันก็คือสิ่งที่ยืนยันว่า เรายังมีชีวิต และยังเชื่อมโยงอยู่กับผู้คน ความสามารถในการรับรู้ถึงความเจ็บปวด อาจไม่ใช่พรวิเศษ และก็ไม่ใช่คำสาป แต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ราคาที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการได้เป็นมนุษย์สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่มาร่วมเดินทางที่ลึกซึ้งและหนักแน่นนี้ไปด้วยกัน หวังว่ามันจะทำให้คุณกลับไปโอบกอดความรู้สึกของตัวเอง และคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
Before sleep, we will be here to support you every day.